พี่บอลไม่เจอนานเลยนะเป็นไงบ้างอะ
น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย เหมือนเดิม <laughs> แล้วแกล่ะเป็นไงบ้างกับพี่ก้าว
รักหวานชื่นดีเนาะ เดี๋ยวมันก็มาแล้วเนี่ยพูดถึงหน้ามันฉันก็เบื่อละ
อุ้ยทำไมทำหน้างั้นน่ะ
เดี๋ยวรอดูหน้ามันแล้วกัน
กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะ
ปวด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 ไปพลอยยืดหน่อยดิ
อ๋อก๊อกไง นั่นนะ
โอ้ถึงดีมาก
ม.6นี่ก็ปวดหลังแล้วนะ
ไอ้พลอย ดูสองคนนี้ดิหล่อว่ะ
ไม่หล่อได้ไงล่ะ เขาชื่อพี่ก้าวกับพี่บอลคนหล่อย้ายมาโรงเรียนเราเราก็ต้องรู้ปะวะ
มึงนี่มันรู้ดีจริงๆทำไมไม่บอกก่อนวะเอาจริงแต่ถ้าเทียบพี่ก้าวพี่บอลพี่ก้าวสเปคกว่าว่ะน่ารักจังเลยอะปลูกผมด้วย
ทำไมต้องมาชอบคนเดียวกันด้วยเนี่ย
อ้าวอีนี่ฉันพูดออกมาก่อนนะแกมาทีหลังนะ
เฮ้ยฉันรู้จักชื่อเขาก่อนนะเว้ย
อ้าวอย่างนี้ได้อย่างนี้จะแข่งใช่ไหมงั้นจะแข่งกันใช่ไหมล่ะก็ได้จะแข่งก็ได้
ไม่เอาอะไม่อยากแข่งให้ก็ได้ไม่ใช่เอาพี่บอลก็ได้
นั่นก็ดีฉันจีบพี่ก้าวดีกว่า น่ารักว่ะ เซอร์ไปเว้ย
พี่คะ
ว่าไงครับ
เสียงถึงมาก
กูเป็นร็อกเกอร์กูพูดอย่างนี้
มีคนนั่งยังคะ
อ๋อว่างครับ นั่งเลย
ไม่อยากนั่งตรงนั้นแล้วค่ะ อยากนั่งในใจพี่มากกว่า ขอนั่งด้วยนะคะไปเพื่อนลุย
ครับว่าง
พี่คะพี่ชื่อบอลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นแฟนกันไหมคะ
ไม่มีมุกเหมือนเขาหรอครับ
ไม่มีค่ะโอเคไหมดิวจะได้จบ
ดิวก็ได้ครับ
โอเคนั่ง
เราไปเป็นแฟนกันนะครับ
โอเคค่ะเราก็เป็นแฟนกันนะคะ
ครับผม
เฮ้ยไอ้ก้อย วันเนี้ยฉันน่าจะไม่ได้ไปกินหมูกระทะกับแกแล้วนะ
โอ้ยทำไมอะไปไหน
ฉันนัดกับแฟนฉัน
พี่บอลน่ะเหรอ โอ้พี่บอลไม่เจอนานเลยนะเป็นไงบ้างอะ
น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย เหมือนเดิม
รักหวานชื่นดีเนาะ
แล้วแกล่ะเป็นไงบ้างกับพี่ก้าว
เดี๋ยวมันก็มาแล้วเนี่ยพูดถึงหน้ามันฉันก็เบื่อละ
อุ้ยทำไมทำหน้างั้นน่ะ
เดี๋ยวรอดูหน้ามันแล้วกัน
พลอยจ๋า
จ๋าตัวเอง
อุ้ย พลอยกิ๊กเหรอ
กิ๊กอะไรเราพี่บอล
อุ้ยพี่บอล
อ้าวน้องก้อยจำพี่บอลไม่ได้เหรอ
อุ้ยพี่ทำไมหล่อจังอะเดี๋ยวนี้
พี่ก็ดูแลตัวเองไงน้องก้อย
อ๋อดูแลตัวเองดีขึ้นเยอะเลยนะ
แล้วไอ้ก้าวอ่ะพี่ไม่เจอมันนานแล้วมันไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็มาค่ะพี่
ไม่เจอตั้งนานแล้วนะไอ้ก้าว
อุ้ยเดี๋ยวนี้พี่หล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ
<laughs> น้องก้อยก็สวยเหมือนเดิมนะ
อ๋อ
พี่พารากอ
พี่พารากอน
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
พ่ออะไร
ไม่ใช่พ่อเหรอนึกว่าพ่อ
พี่ก้าวไงแฟนกูไง
พี่เอง
พี่ก้าว
เฮ้ยบอลปะเนี่ย
ไอ้ก้าว
ไอ้บอลปะเนี่ย
ใครแดกมึงเข้าไป
ใครแดกอะไรวะคือพอดีพักผ่อนน้อยน้อยไปหน่อย
ก็บอกแล้วใช่ไหมว่าให้พักผ่อนเยอะๆให้ดูแลตัวเองพักผ่อนเยอะๆดูสภาพสิ
ไม่เป็นไรหรอกนะ คือเข้าใจว่าเราอยู่มหาลัยอ่ะเราก็แบบอยากใช้ชีวิตแบบ สบายๆแบบว่า ชาวล็อกอ่ะ เข้าใจว่าชาวล็อกปะ ชาวล็อกอ่ะ
อ๋อ
แต่แป๊บนึงนะ ทำไมพี่บอลโตมาหล่อแล้วทำไมพี่ก้าวโตมา แล้ว ทำไมไอ้พลอยแกเลือกถูกคนวะ
จริงๆตอนนั้นพี่ก็ชอบก้อยนะ
เฮ้ยบอล ไปไหนพูดงี้วะ ฮะ นี่มันแฟนเรานะเว้ย
โอ๊ยไอ้พลอยแล้วทำไมเนี่ยทำไมถึงโตมาเป็นต่างอย่างนี้วะแกเลือกถูกได้ไงอะ
ฉันน่ะไม่ได้เลือกถูกคนหรอกแต่พี่สาวอะฉันบอกว่าให้เลือกคนที่แบบว่าตอนเด็กๆอะดูหน้าตาขี้เหร่ พอโตมาแล้วเนี่ยจะหล่อส่วนคนที่ตอนเด็กๆเนี่ยหล่อๆโตมาก็จะกลายพันธุ์แบบพี่ก้าวนี่แหละ
แล้วทำไมแกไม่บอกฉันวะ
คุยกันเหมือนพี่ไม่อยู่ตรงนี้เลย
ตัวเองก็ดูแลตัวเอง
เดี๋ยวเราก็ดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้แล้วกัน
สลับปะล่ะ
เราไม่ติดหรอก
ขยับมา
ต้องถามพลอยเพราะชอบล็อก ชอบหรือเปล่าอันนี้ดีกว่า
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า